สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวยายยุงนะจ๊ะ วันนี้ยายยุงจะมาทำเมนู ต้มไก่บ้านใบมะขามอ่อนจ้ะ เดี๋ยวไปทำกันเลยจ้ะ ตั้งหม้อใส่น้ำลงไปจ้ะ น้ำก็กะให้พอดีกับไก่ที่เราจะต้มมาจ้ะ เครื่องต้มยายยุงก็ไม่มีอะไรมากจ้ะ เครื่องต้มยำง่ายๆทั่วไปนั่นเองจ้ะ ก็มีข่า ตะไคร้ทุบ ใบมะกรูดจ้ะ แล้วก็หอมแดงจ้ะ แล้วก็ใส่เกลือไปก่อนเล็กน้อยจ้ะ เดี๋ยวไม่พอยังไงเราค่อยปรุงเพิ่มจ้ะ จากนั้นก็รอให้น้ำเราเดือดจ้ะ น้ำต้มยายยุงเดือดแล้วจ้ะ ยายยุงจะใส่ไก่ที่ยายยุงเตรียมไว้ลงไปจ้ะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเราค่อยปรุงจ้ะ ต้มไก่เดือดแล้วจ้ะ ยายยุงก็จะตักฟองที่มัน ลอยขึ้นมาทิ้งไปสักหน่อยจ้ะ ชิมดูก่อนจ้ะว่าจะต้องปรุงอะไรเพิ่ม เมื่อกี้เราใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งแล้วจ้ะ ยายยุงก็จะใส่เกลือเพิ่มไปอีกจ้ะ เครื่องปรุงยายยุงก็ไม่มีอะไรมากจ้ะ มีเกลือ มีผงปรุงรสจ้ะ แล้วก็ผงนัวจ้ะ เดี๋ยวยายยุงจะใส่น้ำปลาไปด้วยจ้ะ รสชาติโอเคแล้วจ้ะ เดี๋ยวยุงจะใส่ใบมะขามไปจ้ะ ใบมะขามใส่ไปก็กะเอานะจ๊ะว่าเราชอบเปรี้ยวมากน้อยแค่ไหน แต่ส่วนตัวยายยุงเราชอบเปรี้ยวๆจ้ะ สดน้ำอร่อย เราค่อยใส่ ถ้าไม่เปรี้ยวเราก็ค่อยใส่เพิ่มได้จ้ะ เพราะว่าถ้าใส่ไปเยอะๆแล้ว มันเปรี้ยวแล้วมันก็เอาออกยาก ชิมดูอีกรอบจ้ะ ใบมะขามเพิ่มอีกหน่อยจ้ะ รสชาติยายยุงได้แล้วยายยุงก็จะใส่พริกแห้งที่เราคั่วไว้อะลงไปเลยจ้ะ ถ้าใครชอบเป็นพริกสดก็ได้นะจ๊ะ แต่ส่วนตัวยายยุงชอบเป็นพริกแห้งจ้ะว่ามันหอมดีจ้ะ เราไปคั่วแล้วก็มาตำพอหยาบๆ โอเค รสชาติอร่อยจ้ะ โอเค ไก่เราสุกดีแล้วจ้ะ ยายยุงก็จะปิดไฟเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ ต้มไก่บ้านใบมะขามอ่อนง่ายๆ สไตล์ยายยุงจ้ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะจ๊ะ ยายยุงก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายยุงด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ ยายยุงลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า